สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก สำหรับวันนี้ ยายมีเคล็ดไม่ลับสำหรับการเลี้ยงแก้วสารพัดนึกให้งาม มาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ พี่น้องที่รักการปลูกและปลูกด้วยรักเหมือนกับยาย แก้วสารพัดนึกเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม แล้วก็เป็นไม้มงคล แถมเป็นไม้มงคลนามด้วยมีนามว่าแก้วสารพัดนึกที่นึกคิดสิ่งใด ก็จะได้สมหวังดังปรารถนาตามความเชื่อของคนโบราณที่ปลูกแก้วสารพัดนึกไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนปลูกนั่นเองจ้า แก้วสารพัดนึกเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับบอน และด้วยเหตุที่เป็นพืชตระกูลบอน แก้วสารพัดนึกเขาก็จะชอบความชื้น ความเย็น ความโปร่ง ความโล่ง ของสภาพอากาศที่เขาอาศัยอยู่ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เขาเจริญเติบโต แต่เขาจะไม่ชอบความชื้นแฉะเพราะจะทำให้เขาเน่า และมีก้านที่คล้ายๆกับบอนก็คืออวบน้ำ เมื่อตอนต้นเล็กๆแก้วสารพัดนึก เขาก็จะมีใบที่บอบบาง เพราะฉะนั้นการให้น้ำจะต้องระวัง ระวังในเรื่องของโดนใบแล้วใบฉีกขาดแล้วก็จะไม่สวย โดนก้านหัก ซึ่งเมื่อเวลาก้านหักก็อาจจะเป็นทางเข้าทำลายของเชื้อโรคเชื้อรา และส่งผลให้ต้นแก้วสารพัดนึกต้นเล็กๆ เกิดโรครากเน่าโคนเน่า เนื่องจากเชื้อราไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาให้น้ำก็ต้องควรระวัง แก้วสารพัดนึกมีลักษณะใบที่สวยงามที่เห็นในภาพนี้เป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ ซึ่งก็จะเห็นลายใบชัดเจน เห็นกิ่ง ใบมีความหนา มีความมัน และใบมีความหยัก ซึ่งก็จะต่างจากแก้วสารพัดนึกตัวเมีย ที่ใบจะมีความเรียวแหลม ใบเรียบมัน ซึ่งถ้ามองดูแล้วก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หลายหลายคนปลูกต้นแก้วสารพัดนึกแล้วไปไม่รอด ก็เพราะให้ความรักความเอ็นดู หมายถึงรดน้ำบ่อย เพราะฉะนั้นเคล็ดไม่ลับหรือเคล็ดลับการดูแลแก้วสารพัดนึกก็คือ อย่ารดน้ำบ่อยเพราะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยชอบความชื้นแฉะ วัสดุปลูกก็สำคัญนะคะ วัสดุปลูก ก็ต้องมีความโปร่ง ความระบายน้ำดี ที่เห็นในภาพนี้ก็เป็นต้นแก้วสารพัดนึกต้นเดิมนะคะ ที่โดนฝนมากๆแล้วก็ระบายน้ำไม่ทันก็เกิดการเน่า ซึ่งยายก็ไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยไว้ในกระถางเฉยๆนะคะ ส่วนในกระถางไม่เติมปุ๋ยไม่เติมอะไรเลย เพราะว่าเป็นหัวเดิม ปุ๋ยก็ยังคงมีอยู่ ก็ปล่อยไว้ แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ เพราะหัวที่อยู่ใต้ดินไม่ได้เน่า ถึงแม้จะมีต้นเล็กหรือหัวเล็กหรือหัวใหญ่เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของการปลูกต้นแก้วสารพัดนึกให้รอดและให้สวย ก็คือการระมัดระวังในเรื่องของการให้น้ำ ให้น้ำ สามถึงสี่ วันครั้งก็ได้ แม้แต่ไปทำงานนอกบ้านไปราชการหรือไปบ้านญาติไปเที่ยวอะไร สี่ห้า วันกลับมา ค่อยรดน้ำต้นแก้วสารพัดนึกเขาก็จะไม่เป็นไร เขาก็จะยังคงอยู่ ที่เห็นสองสามกระถางนี้นะคะ เป็นต้นแก้วสารพัดนึกที่เขาโดนฝนเสร็จแล้วเขาก็เกิดใบเน่านะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไร หากท่านผู้ชมมีปัญหาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ามีอยู่สองกรณีก็คือนำหัวขึ้นมาจากดินมาตรวจดูว่ามีรอยแผลรอยเน่าไหม ถ้ามีก็ตัดออก ทำความสะอาดด้วยน้ำ แล้วก็แช่น้ำยากันเชื้อรา แล้วก็นำลงปลูกใหม่ เขาก็จะงอกได้ หรือหากแน่ใจว่าไม่ได้เกิดจากโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อโรค แต่เกิดจากให้น้ำเยอะแล้วก็ใบยุบลงไป ก็ไม่ต้องทำอะไร ทิ้งเขาไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เขาจะพักตัวอยู่สักระยะหนึ่ง อาจจะเป็นหนึ่งเดือนหรือสองเดือน แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ตามสภาพ อ่าทางกายภาพหรือชีวภาพที่เขาเป็น คือเขาเป็นพืชตระกูลบอน คล้ายๆกับหัวเผือกหัวมันแบบนี้นะคะ เขาอยู่ใต้ดินเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่เมื่อถึงฤดูกาลที่สมควร ก็มันมันไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนการดูแลรักษาส่วนอื่นคือการให้ปุ๋ย แก้วสารพัดนึก ต้นเล็กๆแบบนี้ยังไม่ต้องเร่งปุ๋ยนะคะ ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเลย เพราะส่วนผสมในดินปลูก มีมูลไส้เดือนอยู่แล้ว คุณสมบัติของมูลไส้เดือนเขาจะเป็นปุ๋ยเหมือนกับปุ๋ยเย็น ไม่ได้ทำความร้อนให้กับต้นไม้ เขาจะค่อยละลายช้าๆให้ต้นไม้ นำสารอาหารที่อยู่ใน อ่า ที่ ที่อยู่ใน มูลไส้เดือนไปใช้ในการเลี้ยงลำต้น เลี้ยงกิ่ง เลี้ยงก้าน เลี้ยงใบ แล้วก็ ส่งเสริมให้ใบมีความแข็งแรง ต้นมีความแข็งแรง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นต้นเล็กแบบนี้ที่เขางอกมาใหม่แบบนี้ยังไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณ สี่ห้า เดือนค่อยถ้าอยากใส่ปุ๋ยเพื่อความสะดวกก็สามารถ เติมปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสสูตรเสมอได้ แต่ตอนนี้ต้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ต้น ก้านใสๆแบบนี้เขามีความ เป็นเด็กเล็กอยู่ เขามีความอ่อนแออยู่ ถึงแม้เราจะมองว่า เขาสวยงาม เขาแข็งแรง แต่จริงๆแล้ว เขายังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่ต้อง เอาปุ๋ยไปเร่งอะไรให้เขากินปุ๋ยที่อยู่ในดินปลูกก็พอแล้ว ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใบเขายังไม่แข็งแรง ต้องระวังในเรื่องของแสงแดดด้วย ถ้ารับแดดช่วงเช้า หรือแดดรำไรช่วงเช้าก็ช่วงประมาณ หกโมงเช้าถึง ถึงเก้าโมงเช้าสามารถรับแดดได้ เขาก็จะ มีแสงแดดในการสังเคราะห์แสง สังเคราะห์อาหารเพื่อนำไปใช้เลี้ยงต้นเลี้ยงใบของเขา แต่ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้เจอช่วงแดดบ่ายก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ให้ระวังเพราะเขายังเล็กอยู่ แสงแดดจัดๆก็จะจะทำให้ใบไหม้ได้ แล้วอาจจะเกิดปัญหาอื่นตามมา การดูแลรักษาหรือเคล็ดลับการเลี้ยงต้นแก้วสารพัดนึกก็ไม่ได้มาก แค่อย่ารักเขามาก ปล่อยให้เขาเติบโตตามธรรมชาติและดูแลเขาห่างๆก็พอ สำหรับคลิปวันนี้ ยายก็นำเคล็ดลับการดูแลแก้วสารพัดนึกให้งามมาฝากท่านผู้ชม หากมีข้อสงสัยประการใดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ยายจะเข้ามาตอบทุกคำถามสำหรับวันนี้ยายขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ